สวัสดีครับ ผู้ติดตามและผู้รับชมนะครับ วันนี้ผักทองผู้เฒ่าได้มีโอกาสตามมาดูหมอน้อย ร้อยแปดนะครับ แล้วมาดูหม้อยาแก ว่าแกทำยังไง วันนั้นเราไปดูสวนมาแล้ว วันนี้เราจะมาดูว่า วันนี้แกทำสมุนไพร ทำเป็นโรงทานนะครับ แล้วมาดูให้ ว่ามีอะไรมั่ง มี สรรพคุณในสมุนไพรแกมีอะไรมั่ง เอาสวัสดีครับหมอน้อยครับ เอา โฆษณาเป็นอย่างยาเนี่ยเอาว่าฟัง
โฆษณาภาษายามันก็จะไปทางยา
ฮ้อนๆนี่มันบ่มันบ่นั่นบ่
ก็สังเกต ทำไมมันไม่เหี่ยวไม่ยุบ
เออเอาว่าดังๆว่าดังๆอืม
<laughs> อันนี้คือโจทย์ แต่เด็ดชั่วโมงหนึ่งทำไมมันเหี่ยว
อืม
อันนี้คือโจทย์
โจทย์
ถ้าทุกคนมากินน้ำสมุนไพรนี้จะสดชื่นจะเบิกบานเหมือนกับยอดไม้นี่ไหม เออก็แล้วแต่คิดเอาเอง
อืม อันนี้อันนี้คืออันนี้คือปริศนาธรรม
ปริศนาธรรม
อยู่น้ำร้อนแท้ๆกับบ่เหี่ยว
อืมปริศนาธรรม
ยาอายุวัฒนะ
ยาอยู่วัฒนะหมอใหญ่มีโอ้มีอะไรร้อยแปด ร้อยแปดเป็นยังนี่ โอ้มี โอ้
ไปหาที่ไหนร้อยแปดมันไม่มีที่ใส่แล้ว
อืม
ขนาดสี่สิบห้าสิบอย่างนี่ก็ยังขนาดนี้แล้วถ้าร้อยแปดนี่จะไปยัดลงตรงไหน
อืม อันนี้มันอะไรเนี่ย เอาโฆษณาให้ให้ฟังหน่อยเป็นยาอะไรบ้างเนี่ย
ยายา
ยาหม้อใหญ่
คือทุกทุกโลกทุกโลกอยู่ในนี้มีบุญมีงานมีอะไรงานตายงานพุทธาภิเษก
อ่า
เอองานกฐินสรรพคุณยาก็เป็นยาอายุวัฒนะ
สรรพคุณยามีอะไร
ปวดแข้งปวดขาระบบ เลือดระบบลมเบาหวานความดันไตตับอะไรไม่ต้องห่วง
ระบบ อยู่ในนี้หมด
อยู่อยู่ในหม้อเดียวนี้
ดูดูนะครับ
นี่ภาษายานะ นี่
อ่า
เห็นไหม อันอันนี้เขาเรียกตาลตะโนด
ตามตะโน
ตาลตะโนดแต่ภาษายาจะหยาบจังหน่อยอันนี้คอยเน้นน้อย
คุยเน้นน้อย
เออ
ตาตะโนเนี่ยคุยเน้นน้อย
อันนี้หมวยแม่ชี
หมวยแม่ชีมันคืออะไรวะเนี่ย
เออ อันนี้หีแม่จ้าง
โอ้อันนี้
ของดีทั้งหมดเลย
อันนี้มันคือคือตำตำราภูมิ
เออตำราคือทำให้จำง่ายไงอย่าคิดหยาบ
ทำให้จำง่ายอืม
เอ่อคำว่าควายเน้นน้อยนี่แสดงว่า ต้องเจริญก้าวหน้าคือจะแข็งแรง
อืม อืม
เออหมวยแม่ชีคือบริสุทธิ์ผุดผ่อง
อืมหมวยแม่ชี
คือไร้มลทิน
เออ
<laughs> แต่ขีแม่จ้างนี่คือรับงานหนักได้
หีแม่จ้างมันคืออะไรหีแม่จ้างตัวไหนหีแม่จ้างเนี่ยนะ
เออ ก็ ก็ต้นส้มโฮงไง
อ๋อ
หัวสำโรง
ต้น
หรือคือรับได้หมดจะมาหนักมาเบารับได้
อืมแม่จ้างคือมัน
จะคึกขนาดไหนกูอยู่
อ๋อหมากส้มพวงเอาผมรู้แล้ว
<laughs> เออ
อืมอืมอ่าต่อไปอันนี้คืออะไรนมราชสีห์อ๋อ
อะไร อันนี้นมราชสีห์
อืม
อะไรยาแพทย์ปะ
อันนี้ก็ดูไม่รู้ล้ม
ดูไม่รู้ล้ม
ใช่ไหม
อ่า
ยาแพทย์ไหม
อันนี้มายาลาบนี่ตัวนี้
มายาลาบใบยะลาบ
ที่เราตัดทิ้งนี่
ใบยะลาบ
เออมายาลาบ
เป็นหม้อต้มเฉยเลย
เบาหวานความดันไตตับอะไรมันจะปรับสภาพทั้งหมดเลย
อือหือ
หญ้าหญ้าทั้งหมดนะหญ้าที่ตัดทิ้ง
อือหือ
อันนี้ผักเสี้ยนผีบำรุงร่างกายนี่ปวดแข้งปวดขา
ผักเส้นผี ปวดแข้งปวดขา
เออคือฟื้นฟูผู้ป่วยให้สดชื่น
อือหือ อือหือ
อันนี้เดืองูเดืองูอินเดียนะเขียวๆนี่
เดืองูอินเดียอ๋อมันมีสองอย่าง
อันนี้เดืองูไทยนี่จะมีขาวมีแดงอะไร
เดืองูไทย
ต่อมลูกหมากโต
อืม อืม
เหมือนก๊อกซันว่าที่ปิดไม่อยู่นั่นแหละ
อืมต่อมลูกหมากเนาะ
เออต่อมลูกหมากโต
กับปัสสาวะ
จะเรียกว่าเยี่ยวกระปิดกระปอยไง
อืม
อันนี้เขาเรียกว่ายางต้นยาง อันนี้ระบบขับถ่ายท้องอืดท้องแข็งนี่ถ่ายยาก
อืม อืม
อันนี้ก็อังกาบหนู
อังกามหนู
อืมมะเร็งมะลงอะไรอยู่ในนี้หมดมะพวกมะก็ตัวนี้จบ
มะเร็ง มะ อือฮึ
ส่วนอื่นก็มันก็อยู่ในนี้ในหม้อหมดแล้วนี่ อย่างตัวนี้นะ บางคนอาจจะดูไม่รู้ถ้าหมอนี่มันจะรู้เลยนี่
อือฮึ
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ ทุกโรคอยู่ในนี้
ทุกโรค
ยาถ่ายก็อยู่นี้
อือฮึ
เส้นเอ็นก็อยู่นี้
อือฮึ
ปรับระบบเลือดก็อยู่นี้
อือฮึ
แก้ไข้แก้อะไรก็อยู่นี้
อือฮึเกาเกออยู่นี่หมด
เจ็บท้องก็อยู่นี้ อะไร
แก้โรคเกาก็อยู่นี่หมด
จะเก้าจะเก้าอะไร มันสิบแล้วนี่นะ <laughs> ไม่ใช่เก้าแล้วเก้านั้นมันกระจอก อันนี้สิบกว่าแล้ว
อือฮึ เอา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 
<laughs> ลูกเก้ายิ่งง่ายลูกเก้านี่
โรคเกานี่สบายเลย
สบายเก้านี่ ตื่นเช้าหรือก่อนนอน
อืม
ย่านาง
ยานาง
ย่านางที่เราแกงหน่อไม้นี่
อือฮึ
เอาสังเกตไหมมีใครบอกไม่มีตำรา
อืม
หวาย
อืม
บอน
บอน
อีลอก
อีลอก
ขี้เหล็ก
อือฮึ
ไอตัวที่ขมขื่นทั้งนั้นแหละที่คันแต่ว่ายานางขยำหรือยีหรือจะตำอะไร
อืม อืม
จบ อันนี้คือไม่มีใครพิสูจน์
อืม อืม
แล้วใครพาทำใครพาจด
อืม
ไม่มีใครจดลิขสิทธิ์ เอ้าแม่นบอก
อืม
เกานี่ ยียานางปุ๊บคุณจะใส่น้ำผึ้งหรือบีบน้ำมะนาวอะไรหรือจะกินหรือใส่เกลืออะไรก็แล้วแต่ ก่อนนอนกับตื่นเช้า เกาจะไม่มีสิบเลยหาย แต่ก็ว่าโอ้ง่ายแท้ทำไมคุณไม่ทำ คุณไม่ต้องไปซื้อ อะไรมากมาย น้ำยานางอย่างเดียว อย่าทำเยอะทำครั้งเดียวกินทันทีทำครั้งเดียวกินทันทีถ้าใส่ตู้เย็นตกตะกอนให้ทิ้งไม่เป็นยา
โอเค ใบยะนางอย่างเดียวนี่นะ
ใบยานางอย่างเดียว
กินโรคเกานี่กินใบยะนางอย่างเดียวนะ
โอ้โห
และรูมาตอยอ่ะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละนี่คุณเข้าใจนะ
อันเดียว
ถ้ากระดูกเคลื่อน
อืม
คือธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยกระดูกอ่อนที่มันมันกัดกันเนี่ยเหมือนโซ่รถเหมือนอะไรเนี่ยน้ำมันหล่อลื่นไม่มีสมมติว่าถ้ามันห่างออกปุ๊บ มันจะสร้างแล้วจะทำให้เต็ม นั่นแหละคือกระดูกอ่อนเกิดทีนี้พอเดินไปปุ๊บมันสีกันโอ้โห นั่นแหละเขาเรียกเก้าสิบนั่นแหละลูกมะตอยเนี่ยแล้วถ้าเคลื่อนเยอะนี่จะเป็นปมเลยถ้าคุณกินพวกยาแก้อักเสบเนี่ยจะสะสมในข้อ
อืม อืม
เหมือนเท้าแสนปมเนี่ยเหมือนรากถั่วดิน
อืม
นั่นแหละเท้าแสนปม ลูกมะตอย แล้วง่ายๆน้ำยานาง
กินน้ำยานางอย่างเดียวเราเกาเนี่ยนะ
อย่างเดียว กินเช้าเย็นเช้าเย็น
ขยี้กินเนี่ยปั่นกินเลย
ไม่มี มีไม่มีเหรอ
ปั่นกินเลย
มีจับเป็นชุดมีไหม
อะไร
ที่ลงมาต่อย
จับเป็นชุด
มันไม่มี
ที่เป็นชุดแล้วมีไหม
ยาที่จะอันนั้นนะ
หนูจะเอาไปให้เพื่อน
นี่พี่เสือต้องให้ผมมันนี่
ไม่ไอยานะมันเป็นปลายเหตุ ต้นเหตุมันคือกระดูกเคลื่อนแล้วมันจะสร้างทำให้เต็มบล็อก
อืม
พอกระดูกอ่อนเกิดปุ๊บโอ้โห โอ้แม่เอ้ย
มีทางแก้ไหมเนี่ย
ก็เอายานางนั่นแหละ
ยานางกินอย่างเดียว
มียานางกินแล้วมันจะปกติ แล้วก็ดึงกระดูกให้เข้าที่คือการจัดกระดูกจัดโครงสร้างให้
อืม ต้องมาจากกระดูกอีก
เหมือนโซ่รถเหมือนรถแมคโครนี่เอลสวิง
อืม
ถ้าสมมุติว่าฟันเฟืองหักปุ๊บเนี่ยอันนั้นแหละคือปัญหา จะทำงานไม่ได้ สรีคันสรีระของคนก็เหมือนกับเครื่องจักร ถ้าสึกหรอเมื่อไหร่ก็หมายความว่าจบ
พาไปชลบุรีหน่อยไปรักษาเพื่อน
ไม่ไม่ เมื่อกี้นะเพิ่งเพิ่งไปเมื่อกี้นะ สี่ห้ารายก็มองหน้า อย่ามาถามหมอต้องถามคนที่โดนทำว่าทำแล้วเขาเป็นยังไง
อืม
เออสุดยอดไหมเขาบอกว่าโอ้ไปหาที่ไหนไม่มีแบบนี้แล้ว ก็จบ แล้วคุณ ครึ่งนาที สองพัน
อืม
หมอถามว่าเป็นไรมากินข้าวกับอะไรนั่นนี่เอายา
ดูดูแก้วครับ แก้วยา กระบอกไม้ไผ่
นี่ไง นี่ที่คุณเห็นดำๆเนี่ย
อืม
อันนี้ สารที่ว่า รักษาโรคมะเร็งนะอันดำๆเนี่ย
อืม
คือหัวร้อยรูที่วัดคำประมง
อืม
หัวร้อยรูนะ ห้าสิบปีเท่ากับปั้น แล้วคุณจะได้กินไหม
อืม
แล้วทีนี้ก็ได้หาไอ้ลังมดเนี่ยที่ทำกระบอกไม้ไผ่
น้ำแต่เช้านี่
อืม
ยังบ่แห้ง
เห็นไหม
ตามหลักเราค้างไฟสิมันก็เหี่ยวแล้ว
นี่ น่าคิด
บ่บ่เหี่ยวเลย
แล้วก็ใช้น้ำ
ยังสดอยู่เลย แต่เช้าเลยนี่
เยี่ยวมดนะ คือรักษามะเร็ง
นี่แต่เช้าผมมาเลย
ก็หาง่ายๆคือกระบอกที่มีมด
แม่นบ่
ก็เอาตัวนั้นมาเป็นยาเยี่ยว
น้ำเยี่ยมดอะนะ
จุ่มน้ำร้อนนี่เป็นหยังที่บ่ที่บ่เหี่ยว
มดขี้มดรังมด
รักษาโรคมะเร็ง
ผมนั่งเบิ่งแต่เช้าเลย
มันเป็นสารอยู่ในเยี่ยวมดหัวเรารูเหมือนกัน
จะเหมือนคนคน
มดจะเต็มเลยในในหัวนั้น
อืม อืม อืม
มีรูเป็นร้อยๆรูเลยเนี่ย
ผมมาเห็นลงทายนะผมนั่งเบิ่ง
อืม
จะทำรังตรงนั้น
ว่าเธอเดียวที่ผมเบิ่งหลายเที่ยว
ก็เอาตรงรังมดนั่นมาต้ม
อืม
ผมไม่เสียไป
เป็นยาแก้มะเร็ง
อืม
อันนี้เราก็หาง่ายๆในไม้ไผ่ที่เป็นรู
เป็นห้อยซี่ล่ะ มันเป็นหยังคือบ่เหี่ยว
ใครไม่ชอบว่าของทิ้งของอะไรนะ
ซิมแล้วผมมาหลายเที่ยวแล้ว
อืม เอาละ อันนี้ก็คือภูมิปัญญายา
เพิ่นเริ่ม
ผมชอบใจตรงเนี้ย
เริ่มมื้อนี้
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
อืมถวาย
เตาบ่
ภูมิปัญญาเพื่อความอยู่รอดเนี่ย
Living wisdom
เพียงวิดดาว
ภูมิปัญญาเพื่อความอยู่รอด
ไม่ธรรมดา มีอกฟูรูฟิตด้วยนะหายไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
เออฟูลูฟิต เห็นไหม ผู้ทรงคุณวุฒิหมอพื้นบ้านจังหวัดสกลนครเบอร์โทร
อืม
มื้อนี้ขาดอยู่อย่างเดียวมื้อนี้
อืม
ขาดงู
ปั่นเตาแก๊สเติมถ่านใช่แล้วอยู่นี่
อืม มองมีดับ
การเผาไหม้หมดจด
อืม
เท่าจะน้อยที่สุด
อืม
คือการเผาไหม้หมดจดเนี่ย บ่ค่อยมีเท่าเลย
ทานเตาตัวนี้ก็คือ เตาประหยัดพลังงาน
ลมลมจะเข้าตรงนี้
อือฮึ
คือจำกัดไม่ให้ไม่ให้ลอย
อืม
แล้วลมมันดูดเข้าปุ๊บอากาศร้อนจะขึ้นข้างบน
มันดูดขึ้นมา ขึ้นข้างบน
แล้วทีนี้ลมบริสุทธิ์ขึ้นไปปุ๊บ
อืม
เหมือนเตาแก๊สเลยครับ อย่าคิดอะไรมากมาย
เอาไปนึ่งอะไรดีทั้งวันเนี่ยอยู่ได้สบายนะ
หม้อก๋วยเตี๋ยว
อืม
ซาลาเปา
อืม
โอ้ยถ้าติดแล้วนี่ไม่ต้องห่วง
ท้องทรงท้องเสียมานี่หายสนิทเลยเนี่ย
เก็บ
อืม
ใบไม้
อืม
ขี้วัวแห้ง
อืม
ฟืนถ่านห้าอย่างมีอะไรใส่เลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย <laughs> ง่ายๆ
มาจากใส่กับโรงทานครับ
ผมมาจากสกลครับ
โอ้มาไกล
นิวล็อกสะบักจม
ลูกศิษย์เพิ่นบ่
นี่ไง
ออฟฟิศซินโดรม
คือมาเฮ็ด
ตอกเส้น
อืม
Chiropractic Adjustment
อืม
Compression
อืม
Reverment
รีโมเมนต์
เออ เอ เอส เอ็ม นี่คือเสียงข้างในอย่างเราดึงในเสียงเปาะเปาะมาหักข้อมือเนี่ยอันนี้คือเสียงข้างใน
ใบ
เออเสียงมันจะดังข้างใน หมอพื้นบ้านจบแค่ปสอง
หมอน้อยร้อยแปด
จำคำมาพูดเฉยๆ
หัวน้อยร้อยแปด อืม
<laughs> คุยกับฝรั่งได้ โอ้ยไม่เฟน
หมออ้อยต้องมาแล้วถ้างั้น
อืม มีทั้ง
เป็นก็เป็นในเนี่ยเป็น
ทำลาวทำลาวตัว
รุมาตอย
ปฏิภาษาทำลาวหรือว่าภาษา เขมรนี่นะภาษาทำ
แม่เขา
นะ
อันนี้
พ่อ
เนี่ยนะ
เขาเรียกบาลี
เขาเสียไปแล้วเพราะไอ้โรคนี้แหละ
นี่นะ
เพิ่งเสียไปเมื่อ
นะ
อันนี้โม
ต้นปีแล้วเขาก็
โมพุท
พุท
เป็น
ธายะ
ธายะ
อะไรอะไร
สิท
สิท
ธัง คือสิทธัตถะไง
โอ้นะโมพุทธายะสิทธัง
คือ
สาเหตุมาจากไหน
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์แล้วก็เจ้าชายสิทธัตถะด้วย
อ๋อพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะก็คือพระเจ้าห้าพระองค์และ
ใช่
สิทธังก็คือสิทธัตถะ
สิทธัตถะ ฮะ
ปาปีโต ครบ
คุณจะเอาอะไรมากมาย
ครบเสร็จครบเสร็จ
รูมาตอยนี่เกิดจากไหน
เอากระดูกมันสร้างขึ้น
อืม
โอ้
คือมันมันถอยแม่นบ่
มันมัน มันเป็นหินปูน
มันต้องสร้างให้เต็มไม่หยังกะย่ามันสิดึงมาเลย
โอ้
ข้อเสื่อมข้อเสื่อม
มันจะดูด
ซึกหรอซึกหรอ
กระดูกอ่อนที่สร้างขึ้นบัดนี้บัดเจ้าย่างบัดนี้มันสีกันในกระดูกอ่อนมันโอ้ย
อืม
โอ้
เขาว่าเขาว่า
ย
ไม่มีเลยเหรอหนูจะเอาไปให้เพื่อน
ลูกหมากกับลูกหมากซึก
ตำรายา
หนู
อะไร
เขาเรียกว่าตำรายา
ก็ยานางนั่นแหละ
กลางบ้าน
แม่น้ำยานางน่ะ
ยาต้ม
นะต้มเนี่ยไปให้เขาต้มกินอ่ะ
กินน้ำยานางดีกว่านึงนั่นน่ะ
น้ำยานางยาต้มก็มีนี่แบบในหม้อนี้ก็มี
น้ำยานางสดมัน มันเป็นตะกอนไม่ต้องกิน คือปั่นแล้วสดแล้วกินเลย
อันนี้จำลองในหม้อแล้ว ที่ที่เป็นน้ำมัดที่ต้ม
อันนี้มันต้มแก้อะไรนะนะแก้อะไรนะมั่ง
ทุกอย่างนั่นอยู่ในหม้อนั่นไงก็ตัวนี้แหละย่อมา ไม่ต้องถามว่าเจ็บท้องบอกอันนี้ เจ็บหัวระบบเลือดอันนี้ กระแข้งกระขาอันนี้
เอานำมาให้ลองให้เพื่อนเธอกินหน่อย
คือเราจะไม่แยกไงง่ายๆเลย ถ้าเราแยกเราก็ได้ตังค์เยอะสิ เออโรคกระเพาะก็เก่าละร้อยหนึ่ง มันแค่ขาก็เก่าอีกแล้วร้อยหนึ่ง เจ็บหัวเจ็บระบบเลือด
นี่ หญ้าเนี่ยสมุนไพรนี่ต้มทั้งวันไม่เหี่ยว ต้มทั้งวันในหม้อร้อนๆไม่เหี่ยวนะถ้าเรา ธรรมดาเราเด็ดออกมาวางเฉยๆก็เหี่ยวแล้วนะแต่นี้อยู่ในหม้อต้มยาเดือดๆไม่เหี่ยว มันก็น่าคิดอยู่
ไปงานเกษตรแฟร์ที่มหาวิทยาลัยราช เกษตรนั่นนะ
ต้มสองวันสามวันก็ไม่เหี่ยวก็ยังคิดอยู่นะคิดอยู่นะ
ปีห้าเก้า
ไม่คิดอยู่
เจ็ดวันเจ็ดคืนไปอย่างนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะต้อง ให้พวก นักวิจัยเขาทำ ให้เรานะสูตรนี้สูตรนี้ต้มอย่างนี้ใส่เท่านี้ก็จบเหมือนส้มตำ
อันนี้คือสืบทอดมาคือ
สืบทอดมาเรื่อย
เขาให้ใส่แบบนี้มาทำแบบนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ๆไม่รู้มันคืออะไรเราไม่ใช่นักวิจัย
แต่ว่าสืบทอดกันมาสืบทอดในการกระทำ
สืบทอดตามบรรพบุรุษที่ที่เห็นทั้งวันนะ
อืม
คนนั้นต่อว่าคนนี้ต่อหลานต่อลูกต่อเหลนต่อหลวนต่อหลวน
แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงไม่เหี่ยว
เป็นเพราะอะไรเราไม่ใช่นักวิจัยถ้านักวิจัยคุณต้องเอาไปเข้าห้องแลบเบอร์อันนี้สารอันนี้เท่ากี่เปอร์เซ็นต์อันนี้โอ้ย เราไม่มีเครื่องมือขนาดนั้น
มันยุ่งยาก อันนี้ก็ภูมิปัญญาเพื่อความอยู่รอดจากใจ
ภูมิปัญญาเพื่อความอยู่รอด
มันก็น่าคิด ยาหม้อใหญ่ ก็ใครสนใจนะครับใครสนใจ โทรมาได้เดี๋ยว
นะโมพุทธายะสิทังเห็นไหมตัวใหญ่
เนี่ยเบอร์โทรของหมอน้อยนะครับ ปรึกษาได้หรือมาหา ท่านหมอเลยก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด สาม หก ห้า ดับ
หกหกเลย
หกหกหรือหกห้า หกหกหรือหกห้านี่
หกนี่ตั้งใต้
โอ้เอาใหม่เอาใหม่ไม่ชัด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด สาม หก หกครับ
หนังสือรับรอง ว่าเป็นผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเห็นไหมครับ
อืม อืม
เออถ้าฝีมือไม่มีแล้วไม่มาตรฐานแล้วจะมาได้ ยังไง
National Skill
เออ
Standard
เออ standard <laughs> ไม่ได้ดาดแล้วตอดเลยละแต่เนี่ย
อืม
<laughs> คนโบราณที่มีมาตรฐานบอกง่ายๆ
อืม
เออ คุณถ้าว่าถ้าคุณจบจากโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้เขาไม่ได้ถามนะแต่ว่าคุณมีมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติไหมโอ้สบายเลย
ไม่ธรรมดา อันนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมานะครับ
อันนี้ประคับประคองมะเร็ง ฟื้นฟูอ่อนเปลี้ยเพลียแรง คือไข้ พวกติดเตียงเนี่ยระบบขับถ่ายจะโอเคเลย
ครับผม
แล้วก็มะเร็งทุกชนิด
โอเคครับ คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ